สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Online ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่ง ในรอบหลายวันเหลือเกินเพราะว่าไม่ว่างทำคลิปเลยเพิ่งมาว่าง วันนี้ก็อัด แล้วก็เดี๋ยวก็ตัดแล้วก็ลงเลยเนี่ย เพราะว่า หลายๆคนก็น่าจะเริ่มแบบไต่ rank Manager แล้ว เริ่มตึงๆแล้วผมก็ต้องมาแจกแผนกันหน่อย สำหรับซีซั่นที่หก ตอนนี้ผมก็อยู่ดาวดำแล้วนะอันดับหกสิบเอ็ดแต้มมีอยู่ สามพัน กับยี่สิบเอ็ด กดไปก็ สองร้อยนิดๆสองร้อยนิดๆสองร้อยกว่าตา ขึ้นดาวดำ ส่วนแผนที่ผมใช้ก็ เป็นยังไงก็ไปดูได้เลยนะครับ ก่อนจะไปดูก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ไปไปดูเลย let's go แผนแรกที่ผมใช้ คือแผนนี้ สี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ ไม่มีหน้าเหมือนเดิม กลางลูกใช้เป็นลูนี่ แอล เอ็ม รัชฟอร์ด อาร์ เอ็ม เดวิด สลับกับฤดูกาลที่แล้วนิดนึงนะฤดูกาลที่แล้วมันจะเป็นแบบ แอล เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ็ม ใช่ปะแล้วก็เตเวสเล่น ซี เอ็ม ลูนี่เล่น อาร์ เอ็ม ซึ่งมันก็เล่นได้ แต่พอเป็น อาร์ เอ็ม เนี่ย ลูนี่ไม่เหมาะที่จะไปเล่น อาร์ เอ็ม ผมก็เลยต้องมาเล่น ซี เอ็ม เอาเตเวสเป็น อาร์ เอ็ม แทน มันก็เลยแบบ บุกง่ายขึ้น นิดหน่อย กลางก็เหมือนเดิม เอ่อ คาเซมิโร่ สโค แล้วก็ เจวายสไตรเกอร์ สามตัว กองหลังก็เหมือนเดิม ลูกชอ เฟอร์ดินานด์ วิดิช เลกิลอน ในประตูก็แอนเดอร์สัน ผมใช้เหมือนเดิมเลย เปลี่ยนตำแหน่งแค่ลูนี่กับเทเวสเท่านั้นแหละ อืม ก็ประมาณนี้แผนแรกมาที่ บี เก้า นะครับ เผื่อใครจะ ลองไปใช้ดู กลยุทธ์ทีม ประมาณนี้เลย บี เก้า ประมาณนี้ มาก๊อปแล้วก็ใช้กันได้ ส่วนแท็กติกนักเตะก็ อ่า ประมาณนี้ ให้ ซี เอ็ม รออยู่ที่ข้างหน้า จังหวะสวนกลับ รอสวนกลับไง รับแน่นรอสวนนะ ประมาณนั้น นะครับ ส่วนโค้ชผมก็เปลี่ยนนิดหน่อย เปลี่ยนสามตัว แดน แดนหน้านะ ไปใส่วอให้มันอ่ะ นี่ ดูนี่ก็ใส่วอหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ target man แรชฟอร์ดก็ใส่วอกระทิงแล้วก็ นั่งสมาธิ ใช้ดีนะนั่งสมาธิอ่ะ ผม ผมเห็นแรชฟอร์ดใช้แล้วแบบ แปลกอ่ะ แดนหน้าตัดเข้าในยิง ตัดเข้าในยิง ยิงจังหวะเดียว ส่งจังหวะเดียว โห สุด สุดยอด แล้วก็เตเวส เชวอ แล้วก็หลีกเลี่ยงถูกสไลด์แล้วก็กระทิง แต่ผมไม่แน่ใจว่า Manager อะวอมัน มันแสดงผลหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอไปศึกษาดูอีกรอบนึงว่า มันแสดงผลหรือเปล่าถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมบางทีผมก็ไม่รู้หมด อืม อ่ะนี่แผนแรกนะแผนแรกจบไปแล้ว แผนที่สองที่ผมใช้ก็ บี ศูนย์ มันเหมือนกันนั่นแหละแต่แค่ แอล เอ็ม กับ อาร์ เอ็ม มัน ฉีกออกกว้างกว่าเดิม แบบแทงแนวลึกมากกว่าเดิมอ่ะเป็นกว้างมากกว่าเดิม เหมือนเดิมเลยตำแหน่งเหมือนเดิมแค่ เอ็ม อาร์ เอ็ม กว้างแค่นั้นแหละแล้วก็กลยุทธ์ทีมก็ เห็นปะ แนวกว้างสี่ อันนี้สาม มันอันนี้เล่นรับนะตอนเล่นรับอะแต่ว่าตอนบุกมันแคบกว่า แคบกว่าอันที่แล้ว ที่แล้วมันห้าอันนี้สี่ แล้วก็ เทคนิคนักเตะก็ นี่เลย ทาง แอล เอ็ม กับ อาร์ เอ็ม เนี่ยจะเป็น ซี ซี สอง เห็นปะมันจะบุกเยอะกว่าเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้มัน ซี ซี หนึ่ง นี่ไง ซี ซี หนึ่ง อ่า อันนี้คือแบบวิ่งวิ่งหาช่อง ส่วน ซี ซี สอง ก็คือ รอริมเส้น รอเปิดรออะไรก็แล้วแต่ริมเส้น เล่นในพื้นที่แคบ ตามนั้นเลย ส่วนโค้ชก็เหมือนเดิมนะผมก็ใช้เหมือนเดิมทั้งสองแผนนั่นแหละใช้เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยน เหมือนเดิมเป๊ะ แล้วผลงานในแรงฤดูกาลนี้ก็ดาวดำนะครับเรียบร้อย นี่ ซีซั่นหกซีซั่นที่ห้าก็ ก็ดาวดำไปแล้วผมทำคลิปไว้อยู่ถ้าใครอยากลองอยากลองใช้แผนซีซั่นเก่าก็ไปลองใช้กันได้นะ อืม ส่วนซีซั่นนี้ผมก็ใช้สองแผนนี้แหละ ประมาณนี้สำหรับ แผนที่ผมใช้ขึ้น ดาวดำซีซั่นนี้นะ อันนี้ก็อยู่อันดับประมาณ หกสิบ หกสิบเอ็ด คือขึ้นมาก็กดวันละตาสองตาแพ้ชนะไม่เป็นไรหรอก อืมกดไปก่อน เผื่อติด top สิบเพื่อฟุกเผื่อฟุก อยากลองติด top สิบแต่ใจไม่กล้า นี่ดิผมขึ้นดาวดำกดมากี่ตาเนี่ย ยี่สิบสามตาเอง อืม อืมผมกลัวคลิปจะสั้นไว้เนี่ย ส่วน เอ่อ ใครอยากจะลองก๊อปนะครับก็ add เพื่อนมาหรือว่ามาลองดูแผนผมได้นะมาลองใช้กันดู เผื่อถูกใจ ใครขึ้นได้ก็ยินดีด้วยนะครับใครไม่ได้ก็ ขอโทษด้วยที่อาจจะแบบแผนมันไม่เข้ากับนักเตะนะอืม ยังไงก็ลองดูนะ ลองมาใช้แผนที่ผมแจกกันดูสองแผน ซึ่งแผนก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ว่าติดตามผมมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นทำช่องนี้ ถึงคนติดตามน้อยแต่ผมก็อยากทำต่อไปเรื่อยๆนะ คนที่ชมมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอด ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย รอแบบชมคลิปใหม่ๆได้เลย ส่วนคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้แหละ เพราะว่าเอาแต่เนื้อๆไม่ต้องไม่ต้องมีน้ำหรอกเนื้อๆไปเลย แผนที่ผมใช้ก็ประมาณนี้อ่ะก็ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ